The law of karma. Remember this in your mind. Avoid the bad, do only good. Purify your mind. When you die, you'll go to heaven. You have to know, and you must know, life's in the cycle of samsara. There is no way to get away under the law, the law of karma.
ลูกได้เข้าวัดพระธรรมกายในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ตั้งแต่วัดยังไม่มีสภาธรรมกายหลังคาจาก โดยมากับลูกสาวคนโตเพื่อทำบุญ แต่ก็ยังไม่ได้ทำบุญอย่างเต็มอย่างทุ่มเทมากเหมือนดังเช่นปัจจุบัน ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ลูกก็ได้ย้ายไปทำมาหากินอยู่ที่จังหวัดภูเก็ต โดยพาลูกสาวคนเล็กไปอยู่ที่ภูเก็ตด้วย ส่วนสามีของลูกของลูกและลูกสาวคนโตและพ่อแม่ของลูกยังอยู่ที่กรุงเทพ ต่อมาอีกหกปีในปีสองห้าสามเจ็ด สามีก็ตามมาอยู่ที่ภูเก็ต โดยทิ้งให้ลูกสาวคนโต ซึ่งตอนนั้นอายุประมาณสิบสามปีอยู่กับตายายคือพ่อแม่ลูกเพียงลำพัง จนเป็นสาเหตุลูกสาวคนโตน้อยใจมาจนถึงทุกวันนี้ แล้วตั้งแต่ลูกได้มาอยู่จังหวัดภูเก็ต ลูกก็ได้ห่างวัดพระธรรมกายไปเลยนะจนกระทั่งปลายปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบหก เราได้ทราบข่าวจากหนังสือโลกทิพย์ว่าทางวัดจะมีการหล่อหลวงปู่พระมงคลเทพมุนีด้วยทองคำ ลูกก็ไม่รอช้ารีบโอนปัจจัยร่วมทำบุญทันที แล้วก็ได้ร่วมบุญอย่างต่อเนื่องจนได้มีโอกาสกลับมาวัดอีกครั้งหนึ่ง เพื่อร่วมงานตอกเสาเข็มมหาธรรมกายเจดีย์ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นี่สิบเอ็ดปีไปแล้วเนอะ มหาธรรมกายเจดีย์ และได้สร้างพระธรรมกายประจำตัวอย่างเต็มที่ ในใจลูกตอนนั้นรู้สึกอยากอยากนี่เธอเขียนอย่างนี้ อยากชักชวนคนอื่นๆให้ได้มาบุญนี้มากๆจนสามารถชักชวนผู้คนสร้างพระได้สองร้อยกว่าองค์ ทั้งยังสามารถสร้างผลบุญที่เข้มแข็งเพิ่มขึ้นมาอีกหลายคนค่ะ และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ลูกและสามี ได้รับจัดรถพาคนมาวัดได้สองคันรถบัส หลังจากนั้นหลวงพ่อมีบุญอะไรให้เราให้เราเราก็ไม่เคยตกบุญใดๆเลยจนกระทั่ง ถึงปัจจุบันนี้ ในระหว่างการสร้างบารมีนั้น ในคืนวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เวลาประมาณเที่ยงคืน สามีขับรถมอเตอร์ไซค์โดยมีตัวลูกซ้อนท้ายกำลังกลับบ้าน หลังจากขายของเสร็จแล้ว ขณะที่กำลังขึ้นเขา รถมอเตอร์ไซค์ได้เสียหลักล้มลงเนื่องจากมีน้ำมันหก อยู่บนถนน สามีของลูกก็ลื่นถลายไปตามถนนซี่โครงหักแขนขาถลอก อันนี้เป็นความประสงค์ใครหรือเปล่าเนี่ย แต่ลูกเองถูกรถปิกอัพที่ขับตามมาข้างหลังลากตัวไปไกลถึงสิบสามเมตร แล้วก็ทับค้างกลางลำตัวเป็นเวลานาน จนกระทั่งตำรวจและพนักงานโรงแรมที่เพิ่งเลิกงานช่วยกันยกรถขึ้น ลูกจึงได้ถูกนำออกจากใต้ล้อรถโอ้โหอยู่ใต้ล้อนานทีเดียว ขาข้างขวาท่อนบนหัก ขาข้างซ้ายติดสะโพกแตก เอ็นที่มือข้างขวาขาด ลูกคิดว่าที่รอดมาได้เป็นเพราะขณะที่รถมอเตอร์ไซค์กำลังค่อยๆล้มลงนั้น ลูกนึกถึงเพียงพระเดชคุณหลวงปู่ คุณพ่อคุณยายท่านนั้นขอครูบาอาจารย์จะให้ลูกเสียชีวิต ลูกยังไม่อยากตายยังไม่อยากตายยังไม่อยากตายอยากสร้างบารมี อยากช่วยงานหลวงพ่อจนกว่าจะเสร็จ ลูกอยากได้บุญและลูกคนเล็กก็ยังเรียนไม่จบยังไม่อยากตายนี่เธอลำพึงนี่นะ ในระหว่างที่รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนั้น ลูกก็ได้รับกำลังใจจากพระอาจารย์ที่วัดไม่เคยขาดเลย รวมทั้งน้องๆอุบาสกอุบาสิกาและเพื่อนๆกัลยาณมิตร อีกทั้งจะได้รับปัจจัยค่ารักษาพยาบาลจากหมู่คณะที่มาเยี่ยมเยียน ถึงแม้จะนอนเจ็บปางตายอยู่บนเตียง ลูกก็ไม่ขาดบุญเลยค่ะ ฝากปัจจัยที่ได้รับบางส่วนถวายพระอาจารย์กลับไปอย่างต่อเนื่อง ลูกรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลโรงพยาบาลได้ประมาณหนึ่งเดือน คุณหมอดูเอาคุณหมอดูอาการและตอบว่า <laughs> <laughs> ผมไม่แน่ใจว่าจะเดินได้ไหม ลูกคิดในใจเนี่ย สวนกลับไปทันทีว่า เราอืม โลกมหาปูชนียาจารย์สักอย่าง ทำไมจะเดินไม่ได้ มีเรื่องแปลกอย่างหนึ่งค่ะ ในระหว่างที่ลูกนอนรักษาตัวอยู่บนเตียงนั้น ลูก รู้สึกว่ากระดูกที่หน้าอก ที่กำลังบวมนั้น มันขยับเขยื้อนเคลื่อนตัวเองได้ อาการลูกดีขึ้นเร็วมากจนคุณหมอแปลกใจ ปัจจุบันนี้ลูกเดินได้แล้วค่ะ แม้ว่าขาของลูกจะไม่เท่ากันทั้งสองข้าง เพราะขาข้างหนึ่งต้องดามเหล็กไว้ จึงเดินไม่ค่อยเหมือนคนปกติทั่วไป ก็ไม่เป็นไรลูกให้มันเดินได้ก็โอเคแล้ว การประสบอุบัติเหตุครั้งนี้เหมือนจะหมดสิ้นทุกอย่างเพราะต้องเสียค่ารักษาไปเป็นจำนวนมาก แต่ลูกและสามีก็ยังมาวัดอย่างต่อเนื่อง มาทั้งครอบครัวบ้าง สลับกันมาบ้างเพื่ออีกคนจะได้อยู่เฝ้าร้านค้า ไม่จะต้องนั่งรถบัสนานถึงสิบสองชั่วโมง ในวันที่ยี่สิบสองเมษายนสองห้าสี่สี่ ที่มีการรวมคณะสงฆ์หนึ่งแสนรูป ลูกก็ยังมาเอาบุญ แม้ว่าต้องใช้ไม้ค้ำแขนทั้งสองข้างเดินกระเพกกระเพกก็ไปถวายปัจจัยไทยธรรมก็ตาม ลูกก็ไป รวมถึงวันชุบตัวที่สระเศรษฐีมหาเศรษฐีทะเลบุญ ลูกก็ได้ลงไปชุบตัวด้วยค่ะ และครั้งนี้ลูกตัดสินใจทิ้งไม้ค้ำแขนทั้งสองข้างเมื่อขึ้นมาแล้ว จากสระมหาเศรษฐีทะเลบุญ ทิ้งมันลงไปเลยและเริ่มเดินด้วยตัวเองมาจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะอืม เขาบอกว่าคำสอนของหลวงพ่อ ทำให้สามีของลูกที่เคยเจ้าชู้มากมากมาก อ่าตรงนี้อ่านได้ ทำให้สามีของลูกที่เคยเจ้าชู้มากมากมาก ไม่ชอบจะไม่ค่อยจะชอบอยู่บ้าน เหมือนแมวแหละ แมวมันเหงาเหงาเหงามันออกนอกบ้านไปเลย ชอบดื่มเบียร์ไวน์เพื่อเข้าสังคม สิ่งเลวร้ายเหล่านี้ก็ ลบเลือนไปหมดเลย หายไปหมด หักดิบได้หมดเลยค่ะ แต่อัธยาศัยที่ไม่ชอบอยู่บ้านเป็นคนช่างคุยก็เป็นประโยชน์นะคะอืม เขาคงเกิดมาเพื่อเป็นผู้นำบุญค่ะ เพราะเขารักการทำหน้าที่ขับรถรับส่งและอุปถากพระอาจารย์มากค่ะ ไม่ว่าพระอาจารย์จะไปเทศที่ไหนหรือจะไปเยี่ยมโยมที่ไหนภูเก็ตหรือ สุราษฎร์ธานีหรือ พังงาหรือ กระบี่หรือ ถึงไหนก็ถึงกัน ถึงแม้ว่าบางครั้งน้ำมันหมด ก็จะต้องทำหน้าที่นี้ให้สำเร็จให้ได้ ไม่เคยรอความพร้อมเลยค่ะ แต่ละเหตุการณ์ที่นำความสะเทือนใจมาสู่ลูกมากที่สุดในชีวิตก็ได้เกิดขึ้นอีกครั้ง อย่างกระทันหันจนลูกยากที่จะทำใจรับได้ คือในวันที่สว่างที่สุดวันหนึ่งของโลกคือวันวิสาขบูชา บ้านเราต้องส่งตัวแทนขึ้นมาเอาบุญที่วัด และจะต้องเอาบุญกลับมาฝากคนที่บ้าน สามีลูกอาสาสมัครในทันทีเพราะว่าเขาชอบเวียนเทียนมาก เขาอยากมาเดินเวียนประทักษิณมาก เขาบอกว่าหลวงพ่อจัดขึ้นเป็นครั้งแรกผมก็อยากเป็นบุคคลในประวัติศาสตร์ของโลก นี่ เมื่อมาถึงวัดก็รีบไปรับบุญตักบาตรถ่ายบาตร โดยยังไม่ได้อาบน้ำด้วยซ้ำไปค่ะ แล้วเวลาที่รอคอยก็มาถึง เขาเริ่มเดินเวียนประทักษิณจากทิศตะวันตกโซนห้าไปโซนหก เดินประคองเทียนด้วยใจที่มีความสุข วิสาขะเมื่อเร็วๆนี้ไง สามีลูกเริ่มเวียนศีรษะ ทรงตัวไม่ได้ จนเพื่อนกัลยาณมิตรที่ประคองเขาอยู่บอกเขาว่าหยุดเถอะ คุณเดินไม่ไหวแล้ว แต่สามีลูกก็ยังยืนยันว่าไหวไหวใจยังสู้ขอสู้ต่อ ใจเขายังไหวนะ ยังไหวอยู่ แต่ร่างกายเขาเนี่ยมันไม่ไหว ในที่สุดต้องส่งเข้าสู่ความดูแลของเจ้าหน้าที่หน่วยพยาบาล เพราะว่ามีความดันขึ้นสูงเฉียบพลันถึงสองร้อย เวลาผ่านไประยะหนึ่ง ความดันลดลงเหลือหนึ่งร้อยแปดสิบ เขาก็ชวนเพื่อนกัลยาณมิตรไปเดินเวียนเทียนให้ครบรอบ ที่เหลืออยู่นั้น แต่อาการก็ยังไม่ดีขึ้นจนเสร็จพิธีภาคค่ำเขายืนยันที่จะเดินทางกลับบ้านแต่เจ้าหน้าที่ไม่อนุญาต มันเสี่ยงเกินไป จึงนำตัวส่งโรงพยาบาล เขาพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลได้สามวัน จนถึงวันที่สิบห้าพฤษภาคมสองห้าสี่เก้า ลูกโทรศัพท์มาพูดคุยกับเขา บอกให้เขานึกถึงบุญเอาบุญเป็นที่พึ่ง แล้วก็บอกให้เขาหายเร็วๆ เพราะคุณหมอบอกว่าอีกหนึ่งอาทิตย์ก็กลับไปรักษาตัวที่บ้านได้แล้ว เวลาผ่านไปประมาณหนึ่งชั่วโมงหลังจากที่ได้คุยโทรศัพท์กัน แพทย์ได้ขึ้นมาตรวจตามปกติ แต่หลังจากแพทย์กลับไปได้ประมาณห้านาที ชีพจรเขาก็อ่อนลงอ่อนลงจนหยุดหายใจในที่สุด แพทย์รีบทำการปั๊มหัวใจ พยายามรักษาชีวิตของเขาไว้ถึงที่สุดแต่เขาก็จากเราไป อย่างที่ไม่หวนกลับคืนมาอีกแล้วค่ะ คำถาม บุพกรรมอะไรทำให้ลูกและสามีต้องประสบอุบัติเหตุจนตัวลูกขาหัก สามีซี่โครงหัก และทำไม เราทั้งสองจะมีความคิดเห็นไม่ค่อยไม่เคยลงรอยกันเลย เถียงกันได้ตลอดเวลา ยกเว้นเรื่องชวนกันสร้างบารมีจะเห็นดีด้วยเสมอ ไม่เถียงกันเรื่องเดียว แต่เรื่องอื่นพอขึ้นมาฉันก็ไม่ยอมแพ้เธอ ทำไมลูกและสามีจะมีชีวิตที่ลำบากตลอด ก็เพราะว่า ไม่รวยมาตั้งแต่เกิด พอจะเริ่มสบายก็มีเหตุให้ทรัพย์นั้นต้องเสียหายเกือบหมดทุกครั้ง ด้วยความทุ่มเทในการสร้างบารมีในชาตินี้ จะส่งผลให้ลูกมีร้านขายของเป็นของตัวเองหรือไม่ และจะหมดหนี้หมดสินเหลือกินเหลือใช้เหลือไว้สร้างบารมีในชาตินี้ไหมคะ อยากทราบว่าสามีของลูกเสียชีวิตด้วยโรคอะไรคะ เพราะหมอที่มาตรวจหลายคนบอกสาเหตุการตายไม่เหมือนกันเลย แต่ทำบุพกรรมอะไรมาจึงเสียชีวิตอย่างกระทันหัน การที่เขาชอบเชียร์มวยมากเป็นชีวิตจิตใจ มีผลต่อการเสียชีวิตครั้งนี้หรือไม่ ขณะกำลังจะหมดลมหายใจใจใสหรือหมอง เขาได้มาเวียนประทักษิณรอบมหาธรรมกายเจดีย์หรือไม่ ตายแล้วเป็นไหน มีอะไรฝากถึงตัวลูกและลูกของเขาบ้างคะ ถ้าหากลูกและสามีได้ทำบุญสุขพิมานอย่างสุดกำลัง ก่อนวันวิสาขบูชา สามีของลูกจะมีอันเป็นไปหรือไม่ เหตุการณ์จะเบาบางลงอย่างไรหรือไม่คะ ปัจจุบันลูกได้ทำบุญสุขพิมานเป็นชื่อของสามีและครอบครัวอย่างสุดกำลัง บุญที่ส่งผลให้เขาเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรแตกต่างจากเทวดาอื่นอย่างไรหรือไม่คะอืม โดยบุญที่ลูกถวายภัตตาหารน้ำมนะ แด่พระอาจารย์ที่มาทำหน้าที่ที่ศูนย์กัลยาณมิตรตลอดมา สามีก็อุปถากรับส่งพระอาจารย์ตลอดผลบุญนี้จะส่งผลพิเศษอย่างไรคะ ลูกสาวคนโตมีบุพกรรมอะไรที่ทำให้ลูกตัดสินใจไม่นำเขาไปอยู่ด้วยกันที่ภูเก็ต จนทำให้เขารู้สึกน้อยใจว่าพ่อแม่ไม่รักจึงไม่ผูกพันกับลูกและสามีจนปัจจุบันนี้ เขาควรทำอย่างไรจึงจะแก้บุพกรรมนี้ได้ ลูกสาวคนที่สองเคยโยนแมวจากชั้นสองของบ้าน ตกลงมาจนตาย กรรมนี้จะส่งผลต่อเขาอย่างไรคะ โดยเหตุนี้หรือไม่ที่ทำให้เขาปวดขา และขาโก่งมาจนถึงปัจจุบันหรือเป็นเพราะบุพกรรมใด ทำไมหลานชายของลูกจึงรู้สึกผูกพันกับสามีของลูกมาก รักเหมือนพ่อของเขาสามีก็รักเขาเหมือนลูกค่ะ คุณพ่อของลูกเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งเมื่ออายุได้แปดสิบปี คุณแม่หลังจากตื่นนอนตอนเช้าแล้วก็ล้มตัวลงนอนไปอีก มาทราบอีกทีก็เสียชีวิตไปแล้วโดยอายุเจ็ดสิบสี่ปี พ่อและแม่ของลูกตายแล้วไปไหนมีอะไรฝากถึงลูกบ้างคะ ลูกสามีลูกสาวทั้งสองและหลานชายเคยสร้างบารมีมากับหมู่คณะอย่างไรบ้าง และมีสิทธิ์จะกลับดุสิตบุรีวงศ์วิเศษหรือไม่คะ อืมมันก็มีสิทธิ์ทั้งนั้นถ้ามีบุญนะเนาะ มีบุญก็มีสิทธิ์ หลับตาฝันเป็นตุเป็นตะตื่นขึ้นมา
หาวหนึ่งที
แล้วก็นำมาไล่ฟังเป็นนิยายปรัมปรากันจ้า ลูกและสามีต้องประสบอุบัติเหตุจนตัวลูกขาหักสามีซี่โครงหักเพราะ กรรมในอดีตก็ได้เป็นสามีภรรยากันนะ มีอาชีพค้าขาย แต่ชาตินั้นเนี่ยไม่ทะเลาะกันเองหรอก แต่ว่าชาตินั้นวันหนึ่งได้มีเรื่องทะเลาะกับพ่อค้าอื่นด้วยกัน สามีภรรยาลุยเลย ด้วยความแค้นทะเลาะกันไปทะเลาะมาแค้นมากจึงได้ไปจ้างนักเลงมาทำร้ายสามีภรรยาคู่นั้นที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าเนี่ย จนเขาบาดเจ็บสาหัสเนี่ย โดยโดยตัวลูกเองนี่แหละเป็นต้นคิด สะกิดให้เทพบุตรว่าลุยเลย ในการกระทำคนนั้นจึงมีอาการมากกว่าสามีจ้ะนี่ไปจ้ะ นี่จนกระทั่งรถลากไปนับได้สิบสามเมตรนี่ ลูกและสามีขัดแย้งกันอยู่เสมอยกเว้นเรื่องสร้างบารมีเพราะ เป็นคนที่ มีไฟนิรันดร์โชนอยู่ในใจ ใจร้อนอย่างกันทั้งคู่เลย กอบกับความเหน็ดเหนื่อยในปัจจุบันนะเท่านั้นละจ้ะ แต่ก็รักกันนะ รักกันมากทีเดียวเนี่ยแบบลิ้นกับฟันกันเลย ทั้งลูกและสามีก็มีนิสัยรักบุญรักการสร้างบารมีเห็นคุณค่าของบุญเหมือนกันจ้ะ ลูกและสามีต้องมีชีวิตลำบากตลอดพอเริ่มจะสบายก็มีเหตุให้ทรัพย์ต้องสูญเสียไปเกือบหมดทุกครั้งเพราะ เพราะกรรมในอดีตชาติหนึ่งได้เป็นสามีภรรยากัน นี่เป็นอีกแล้ว เป็นเรื่อยเลย มันไม่เป็นพี่เป็นน้องกันเนอะ แล้วก็เป็นเศรษฐี คนเคยรวย แต่ว่าเป็นเศรษฐีที่ ประมาทในการดำเนินชีวิตมีความตระหนี่ เช่นเมื่อเวลาใครมาชวนทำบุญก็มักจะรับปากโอเคโอเค แต่ก็ไม่ค่อยทำตามสัญญา บางทีก็ทำบ้าง บางทีก็ไม่ได้ทำ ดังนั้นเมื่อบุญส่งผลก็ จะ สบาย แต่พอหมดบุญเพราะรับปากว่าจะทำแล้วไม่ทำ จึงให้มีเหตุให้ทรัพย์สูญเสียไปจ้ะ อย่าลืมนะจ๊ะว่าทรัพย์เราจะได้ครอบครองทรัพย์ได้ต่อเมื่อเรามีบุญเท่านั้น ไม่ใช่เป็นความประสงค์ของใครเลยเพราะบุญที่เราทำมาเองถ้าเรามีบุญแล้วก็ ครอบครองทรัพย์ได้ถ้าหมดบุญทรัพย์นั้นก็ ล่มสลายไป ชาตินี้ก็ให้ตั้งใจทำบุญให้สม่ำเสมอบุญนี้ก็จะส่งให้อย่างแน่นอน ให้ลูกหมดหนี้หมดสินเหลือกินเหลือใช้เหลือไว้สร้างบารมีจ้า ลูกอย่าไปกังวลใจไปเลย ต้องทำใจใสๆเดี๋ยวสมบัติใหญ่จะไหลมาเทมา สามีของลูกเสียชีวิตอย่างกระทันหันเพราะกรรมในอดีตในชาติที่เป็นเศรษฐีตระหนี่นั่นแหละจ้ะ มักจะใช้แรงงานสัตว์และแรงงานทากมากเกินไป พอสัตว์ตัวไหนใช้แรงงานไม่ได้ก็จะสั่งฆ่าทำอาหารเลย วิบากกรรมนี้มาส่งผลให้ตายอย่างกระทันหันจ้ะ การที่สามีชอบเชียร์มวยมากนั้น ก็เป็นการอนุโมทนาบาป คือพลอยยินดีที่เขามาต่อยกันนะ ซึ่งจะมีวิบากกรรมทำให้มีโรคภัยไข้เจ็บ แต่ก็เป็นแค่กรรมเสริมเท่านั้น ไม่ได้ทำให้ถึงตายจ้ะคือแค่ เจ็บ ไข้ได้ป่วยออดๆแอดๆอะไรกันไปอย่างนั้น ก่อนตายใจก็ใสดีระลึกถึงบุญที่ทำเอาไว้ได้ ได้มีบริวารเอาเทวรถมารับอืม ไปเวียนมาทักษิณรอบมหาธรรมกายเจดีย์ตามหลักวิชาจ้ะ อืม ถ้าทำอย่างนี้แปลว่าตายแล้วจะไปไหนจ๊ะ ตายแล้วก็ได้ไปเป็นเทพบุตรสุดหล่อ มีวิมานทองชั้นดุสิตบุรีวงบุญวิเศษเขตเสบียงจ้า ตอนนี้มีความปลื้มปิติกับผลบุญมากนี่ได้ฝากความมาว่าอืม ไม่ได้ให้เก็บผ้านะจ๊ะ ให้ทุกคนในครอบครัว สร้างบารมีอย่างสุดชีวิตเพื่อจะได้มาอยู่ด้วยกันที่ดุสิตบุรีวงบุญพิเศษและให้ตัวเองตัวเองทำบุญเผื่อเขาด้วยนะจ๊ะอืม ฝากมาอย่างนี้ด้วยบอกตัวเองอย่าลืมทำบุญเผื่อเขาด้วย เพราะว่าเขารักบุญมาก จริงๆเขายังไม่อยากตายอยากอยู่สร้างบารมี แต่ว่ารักษาลมหายใจไม่ได้โดยวิบากกรรมที่ทำเอาไว้ไม่ใช่เป็นความประสงค์ของใคร นะจ๊ะ หากลูกและสามีได้ทำบุญสุขพิมานอย่างเต็มกำลังก่อนวันวิสาขบูชา บุญปัจจุบันดังกล่าวก็จะยืดเวลาตายออกไปอีก แต่ก็ต้องตายอยู่ดี เพราะหมดอายุขัยโดยวิบากกรรมดังที่ได้กล่าวมาแล้วละจ้ะเหมือนมีระเบิดเวลาของชีวิตได้ตั้งเอาไว้ในตัวอยู่แล้วจ้า ยืดเวลาออกไปให้ได้สร้างบารมีอีกหน่อยนะ ปัจจุบันลูกได้ทำบุญสุขพิมานเป็นชื่อของสามีและครอบครัวอย่างสุดกำลัง บุญนี้จะส่งผลให้สามีหรือเทพบุตรใหม่มีทิพยสมบัติเพิ่มขึ้นรัศมีเพิ่มขึ้น คิดถึงเพิ่มขึ้นดีใจเพิ่มขึ้น เป็นต้นจ้ะ อืม และครอบครัวลูกก็จะมีความสุขเพิ่มขึ้นโดยอานิสงส์แห่งบุญที่ได้ทำไว้จ้า เราถวายภัตตาหารน้ำมานะแด่พระอาจารย์ที่มาศูนย์กัลยาณมิตรตลอดมา ส่วนสามีรับส่งพระอาจารย์และคอยอุปถากผลบุญนี้ก็จะมีอานิสงส์รวมรวมเหมือนกัน นี่ทั้งสามีภรรยา จะต่างคือตัวแต่ต่างกันคือตัวลูกจะมีอาหารทิพย์มากเป็นพิเศษ เพราะว่าได้ถวายภัตตาหารกับน้ำปานะ ส่วนสามีเทพบุตรนั้นเป็นผู้นำรถ จะนำรถไปส่งพระอาจารย์เนี่ยเป็นสารถีแก้ว ก็จะมีเทวรถและสารถีผู้รู้ใจขับให้มากมายเป็นพิเศษจ้ะอืม ประกอบเหตุอย่างไรก็เป็นอย่างนั้น นี่เกิดใหม่เป็นมนุษย์ตัวลูกเองก็จะมีอาหารมากมาย แจกจ่ายไม่รู้จะหมดจากสิ้นเลยส่วนสามีก็จะมียวดยานพาหนะและสารถีที่ดีเกิดขึ้นจ้า ลูกสาวคนโตที่ลูกและสามีไม่นำเขาไปอยู่ภูเก็ตด้วยเป็นเหตุให้น้อยใจว่าพ่อแม่ไม่รักจึงไม่ผูกพันกับพ่อแม่เพราะ มันเป็นกรรมในอดีตชาติหนึ่งเนี่ยที่ เคยทะเลาะกับพ่อแม่ในชาตินั้นซึ่งไม่ใช่พ่อแม่ในปัจจุบัน ลูกสาวคนโตคนเนี้ย เคยมีพ่อแม่ในอดีตอยู่คู่หนึ่งชาติหนึ่งนะในชาตินั้นน่ะซึ่งไม่ใช่พ่อแม่ในปัจจุบัน เคยทะเลาะกันได้โกรธที่พ่อแม่อบรมพร่ำสอนแล้วพร่ำสอน เลยหนีไปอยู่กับญาติผู้ใหญ่ แล้วก็ไม่กลับมาน่ะวิบากกรรมนี้มาส่งผล ให้ต้องไปอยู่กับคนอื่นจ้านี่ต้องไปบอกลูกสาวซะลูกสาวคนโตน่ะ ว่าเป็นวิบากกรรมของหนูเอง ลูกก็ต้องสอนลูกสาวคนโตให้ทราบบุพกรรมในอดีตและให้รีบแก้ไข อีกทั้งตัวลูกต้องยืนยันเสมอว่า รักลูกสาวคนนี้มาก แต่ด้วยเหตุผลปัจจุบันเรื่องการทำมาหากินจึงต้องทำอย่างนั้นเป็นต้นจ้ะ ลูกสาวคนที่สองเคยโยนแมวจากชั้นสองของบ้านตกลงมาตาย ไม่มีอะไรจะทำ จะมีวิบากกรรมจะทำให้ตกจากที่สูงลงมา ส่วนจะตายเหมือนแมวหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับว่า ได้สร้างบุญใหญ่มาตัดรอนวิบากกรรมนี้ให้หนักเป็นเบา หรือเบาเป็นหายหรือเปล่านะจ๊ะ ปวดขาและขาโก่งเพราะกรรมในอดีตและปัจจุบันที่ชอบทดลองวิทยาศาสตร์ นี่ลูกสาวคนที่สองเนี่ย ชอบทดลองทดลองวิทยาศาสตร์โดยจับแมวโยนลงมา เช่นเดียวกัน บางตัวก็ไม่เป็นไรเนี่ย แต่บางตัวก็ขาพิการวิบากกรรมนี่มาส่งผลจ้ะ ถ้าไม่ชอบโยนแมวอย่างเลย แปลกดีคงอยากดูว่ามันกลับตัวได้จะยืนยังไง หลานชายผูกพันกับสามีของลูกมากรักเหมือนพ่อของเขาและเขาก็รักเหมือนลูกเพราะ ในอดีตเคยเป็นพ่อลูกกัน ปัจจุบันก็เกื้อกูลเป็นอย่างดี จึงทำให้มีความรู้สึกรักและผูกพันกันเช่นนั้นจ้ะ คุณพ่อของลูกตายแล้วก็ไปเป็นเทพบุตรสายยักษ์ระดับทั่วไป โดยไปเป็นบริวารของหัวหน้ายักษ์ชั้นจตุมหาราชิกา ได้รับบุญทุกบุญที่อุทิศไปให้แล้วก็ทำให้ท่านมีสภาพที่ดีขึ้นทุกด้านและอยากได้บุญอีกจ้ะ เพราะสิ่งเพราะเป็นบริวารหัวหน้ายักษ์นี่ สิ่งแวดล้อมก็มีแต่เขี้ยวนั่น พวกเขี้ยวเขี้ยวนั่นอยู่นั่น ตอนนี้อยากได้บุญเยอะอยากจะพ้นจากการเป็นบริวารของเขาจ้ะ อยากเป็นอิสระ คุณแม่ลูกตายแล้วก็ไปเป็นเทพธิดามีวิมานทองขนาดย่อมของชั้นดาวดึงส์เฟสสาม แต่รับบุญที่อุทิศไปให้แล้วก็มีทิพยสมบัติเพิ่มขึ้นและอยากได้บุญอีกจ้ะ เห็นผลแห่งบุญแล้ว เห็นผลแห่งบุญแล้วเห็นไหมจ๊ะ เพราะฉะนั้นบุญเนี่ยเป็นของสากลที่ทุกคนต้องทำ เพื่อเหนียวไว้ ลูกสามีลูกสาวสองและหลานชายเคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมาแบบกองเสบียง ประเภทบางชาติก็ดีบางชาติก็ไม่ดี มีชีวิตขึ้นขึ้นลงลงเพราะบางชาติเมื่อเป็นเศรษฐี กลับประมาทในการดำเนินชีวิต พอชาติถัดมาตกต่ำก็ทำเต็มที่ ภพต่อไปก็ดีขึ้นสลับกันไปดังนี้แหละจ้ะ เพราะฉะนั้นชาตินี้ก็ตั้งใจสร้างบารมีเต็มที่ และอธิษฐานล้อมกรอบเอาไว้ให้ดีจะได้ไม่ตกต่ำต่อไปจ้ะ ล้อมกรอบว่าชาติต่อไปขอเป็นเศรษฐีเศรษฐีสีม้วนเดียวจบไปเลย ชาตินี้มาเจอกันแล้วก็ให้ตั้งใจสร้างบารมีเต็มที่ในทุกบุญ แล้วอธิษฐานจิตตามที่ไปดุสิตบุรีวงมนต์วิเศษเขตบรมโพธิสัตว์จะได้พลัดกันเลยจ้า
No one escapes the law of karma. Belief in cause and effect means belief in the law of karma.